คะ
ค่ะ
แต่งหน้าเสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะพี่มากกี้ ตอนนี้พร้อมมากเพราะว่าเราก็สวยมากๆเพราะว่าใช้เครื่องสำอางน้องฉัตรค่ะ
พี่ก็ใช้น้องฉัตรนะ
ใช่ไหม
เออ
อืม ดีมากรองพื้นดีมากอายไลเนอร์ดีมากลิปดีมาก
นี่ลุ้นมากว่าสะพานโค้งนี่ จะล้มหรือเปล่า
จริงๆไม่ลงจริงๆโค้งได้หมดเลยนะอะเดี๋ยวโค้งให้ดูเลยอะ
เออ เออ
จริงๆโค้งได้ถึงขนาดนี้เลยนะ ได้อย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนั้นคือเราอยากเป็น feel โชว์ท่ารำไง
เออ
โค้งแบบนั้นมันยากกว่ากับโค้งแบบนี้เพราะโค้งแบบนี้มันลงไปเลย
เออ
แต่ถ้าโค้งแบบนั้นคือแบบมันแบบ
แล้วดีใจไหมคะได้ fast track เลย
ดีใจมาก เพราะจริงๆอ่ะ เราก็หวังว่าเราอ่ะอยากได้ fast track เพราะมันเป็นอะไรที่
เออ
fulfill มาก fulfill มากๆเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการได้ fast track อย่างน้อยมันก็จะทำให้เรามีแสงมากขึ้น แล้วมัน challenge มากๆ เพราะว่า fast track มันมีแค่6 fast จริงๆมันมี6จริงๆมันมี5แต่ว่าพอเพิ่มมา1ก็กลายเป็น6 5คนในผู้เข้าประกวดทั้ง39คนอ่ะถ้าแบงค์ได้ fast track แบงค์ก็รู้สึกว่าอุ๊ยมัน challenge ตัวเองมากๆ จริงๆต้องขอบคุณกรรมการมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาดึงศักยภาพออกเรามาแบบจนเราแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็วิญญาณร้ายแบบเข้าสิงจับไมค์ปุ๊บ
อืม
วิญญาณมาเลยจ้ะตาจ๋ายายจ๋าช่วยน้องแบงค์ด้วยนะคะ
แล้วนี่ยังพูดกับบิวเลยบอกว่าเออถ้ารู้จักน้องจริงอ่ะก็คือชีวิตประจำวันน้องก็เป็นคนพูดแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
แบบติดนางงามไปแล้วอ่ะเออ
ใช่คือจริงๆอ่ะมันก็ติดนางงามจริงๆ แต่ว่า พอมันยิ่งจับไมค์อ่ะ feel มันมาเลยอ่ะแบบค่ะค่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะแบงค์เป็นคนพูดเก่ง ถ้าพูดไม่เก่งไม่ทำ vlog นาราได้นะ
เออ
มันก็จะแต่ว่าพอมันเป็นบริบทที่จะต้องไปตอบคำถามกรรมการหรือเงี้ย มันเหมือนเขาเรียกว่า มันถูกกลืนไปกับชีวิตของเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบ
ค่ะ
ยาก ขนาดป้าตือไม่เคยเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขายังแบบรู้สึกว่ามันเป็น pattern จังเลยวะ เห็นไหมขนาดคนไม่เคยเห็นเขายังรู้สึกว่าเป็น pattern เลย
แต่ทำดีมากเลยนะนี่พี่กรีดมากว่ะ
คือพยายามแบบตอนแรกหน้าเสียแล้วนะพี่มากกี้คือหนูหน้าเสียละให้หนูกลับไปเดินใหม่อะหนูอะเชื่อไหมว่าหนูอะเตรียมความพร้อมมาว่าหนูจะแบบว่าพยายาม real ที่สุดแล้วก็แบบไม่ pattern แค่พูดอ้าปากออกมาแล้ว
อืม
ให้เดินใหม่ กลับมาใหม่ก็ยังโดนว่าอีกในใจคือแบบ ตายแล้วรอบนี้กู ยากแน่ๆแต่ว่าพอแบบพี่น้องฉัดมาช่วยกรรมการพี่ซินดงซินดี้เขาแบบพยายามดึงศักยภาพออกมาก็นั่นแหละก็เลยเป็นแบบนั้นไงแต่ใน TikTok บอกว่าเหมือนใครรู้ไหมเมพิมายากับตัวขายถูก
เออ จริงสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นนั้นแบบนั้นไปแล้ว
เหมือนเมพี่มายาจริง
ใช่มีคนว่าเหมือนเมพิมายาไปแล้วนะคะตอนนี้
โอเคค่ะ
เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องแบงค์นะคะน่ารักมากเชียร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ปีนี้เป็นปีของน้องแบงค์นะ
สู้ตายค่ะ
เป็นไงบ้างมีแฟน
สวัสดีค่ะแม่
อิจฉามาก
แม่อย่าเพิ่งโฟกัสแล้วมีแฟนตอนนี้หนูประกวดอยู่นะคะ อันนั้นแบบเอาเป็นคอนเทนต์
เมื่อคืนแอบไปส่องบ
เออ
อกว่าอะไรนะ เออ ของแฟนลงบอกว่า
เออไม่ก็คือ
มี
ใช่
TikTok เอาไว้อวดแฟน
เออไม่แล้วประเด็นคือช่องเราไม่มีคนดูเลยลงคลิปเกี่ยวกับการประกวดอะไรเงี้ยไม่มีแฟนคลับไปดูแต่ว่าช่องแฟนคือไปกันเต็มเลยงงมาก
เออ อาจจะแฟนหล่อนะจิ้นนะ
เออ ก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟนอวดไปเลยจบ
เออ เลิศ
ไม่ได้นะคะต้องโฟกัสที่นาเดียก่อนนะเข้ามาดูช่องนาเดียก่อน
เป็นกำลังใจให้นาเดียนะคะปีนี้
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างน้องมิว
โอ้ยสนุกสนานคิดถึง
<laughs>
อันนั้นไม่มานะแม่แกงลูกสาว
<laughs> ปีนี้มีอะไรมามัดใจกรรมการคะ
ไม่รู้เลยต้องรอลุ้นเอา
เอา
รอ
<laughs> รอลุ้นใช่ไหม
รอลุ้นแม่
เออ แล้วเป็นไง ให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนในการออดิชั่นวันนั้น
สนุก โอ้ยช็อตสลวนปวดไม่หมด ถาม A ตอบ B บอย ถาม C ตอบ K
ตื่นเต้นมากเลยเนาะวันนั้น
ตื่นเต้นลนทุกอย่างเลยแล้วก็รู้ตัวนะตอนแรกสัมเสร็จนึกว่าจะตุบแหละ
เออ ทำอะไรอีกไหมคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะมีแน่ อัปเดตตลอดเพราะเสพติด
<laughs> แต่งตัวเสร็จยังเนี่ย
ยังแม่
โอเคค่ะปังๆนะน้องมิว
แต่ว่าทำฟันนะฮาชิ
เออ <laughs> สวย หมายเลขอะไรคะปีนี้
27ค่ะพอสนะคะพัชระเอียมสะอาดค่ะ
27 ค่ะ ปีนี้มีอะไรมามัดใจกรรมการคะ
ก็ปีนี้นะคะก็พอดีก็มีบุคลิกภาพในความเป็นผู้นำค่ะเราต้องเป็นผู้นำใน
ค่ะ
future ค่ะ
โอเคค่ะ ปังๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ FC พี่กี้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อะไรนะ
พี่กี้สวยมากเลยอ่ะแบบ ผิวพรรณเอยโอ้ย พี่กี้แบบสวยอมตะมากเลยอ่ะ
เข็มใหญ่มาก
แม่ หนูอยากตายแล้วเกิดใหม่เป็นแม่อะ
โอ้ย
หนูอยากสิงร่างแม่ค่ะเอาหน้าเอาร่างแม่มา
เมา แล้วเป็นไงมีแฟนเป็นตากล้องเหรอ
อินเกินอ่ะซีรีส์วาย
ดูดยังดูดยัง